และวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้ก็คือ
ก็คือ
ปลาหมอคางดำให้โจทย์จัดการมันให้ราบคาบ
จัดการมันให้ราบคาบโอ้โห
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ใช่วันนี้วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็คือปลาหมอคางดำซึ่งราคาในท้องตลาดตอนนี้อยู่ สิบห้า บาทต่อกิโล แต่วันนี้ไม่เสียสักบาท เพราะจับเอง
เมื่อไหร่
เมื่อคืนนี้
โอ้จับเองเมื่อคืนสดๆร้อนๆและตอนนี้เชฟตุ๊กตาก็กำลังใช้ช้อนในการขอดเกล็ดปลา
ไปมา
แล้วก็นำมา fillet
ได้เนื้อแค่นี้เอง
เนื้อมันน้อยก้างแข็งก้างเยอะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับเชฟตุ๊กตาละครับ
เชฟคะ นี่เชฟจะทำเมนูอะไรคะ
แกงส้มต้มส้มต้มโค้งต้มข่าต้มมะดันจ้า
เรามาดูกันว่าไอ้ปลาเอเลี่ยนนี้ทำเมนูอะไรได้บ้าง นี่เลย ฉู่ฉี่คางดำคางดัง ๆ แกงป่ามหาโจรเพชฌฆาตคั่วพริกเกลือ
ต้นหอม
และคั่วกลิ้งเอเลี่ยน และผู้ชนะในวันนี้เชฟตุ๊กตา และนี่คือรางวัลปลาหมอคางดำปลาเอเลี่ยนหนึ่งกะละมัง
ปลาหมอคางดำเราจะมาช่วยจัดการมันให้ราบคาบ
มันล่าปลาเราล่ามัน จัดการมันให้ราบคาบ